สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจท๊อป เรารักแปดริ้วนะครับ ก็วันนี้มีภารกิจครับผมนำเครื่องผลิตออกซิเจนบริจาคนะครับ ไปให้คุณยายละออไล้เซ็งฮ้อนะครับ อายุ 80 ปีนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แอดมินได้รับเรื่องราวนะครับ มาจากเพื่อนสมาชิกครับเล่าถึง คุณยายละออครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเธอเป็นผู้พิการนะครับ นอนติดเตียงนะครับ แล้วก็เมื่อประมาณสัก 3 เดือนที่แล้วนะครับ คุณยายก็ เป็นโควิดนะครับ คือ ก็นอนติดเตียงอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นโควิดนะฮะหลังจากที่หายจากโควิดครับ ปอดของคุณยายไม่เหมือนเดิมครับ ปอดคุณยายบอบช้ำนะครับ จากร่องรอยของโรคโควิด -19 นะครับทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับ ในเวลากลางวันเนี่ยหลาย ๆ ครั้งนะครับ คุณยายก็มีอาการเหนื่อยหอบนะครับ แล้วก็ปกติแล้วคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าอาจจะต้องให้ใส่สายออกซิเจนนะครับ แล้วก็ดมออกซิเจนนะครับ ซึ่ง ที่บ้านของคุณยายเนี่ยก็มีแต่สุภาพสตรีอยู่นะครับ แล้วก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกกันนะฮะถ้าใช้ถังออกซิเจนแล้วเนี่ยก็จะต้องคอยผลัดเปลี่ยนถังเนาะเอาออกซิเจนเนี่ยไปเติมทุกวันนะครับ ก็ไม่ค่อยสะดวกทางญาติๆนะครับ ก็ได้ติดต่อเข้ามาครับ เพื่อขอรับ เครื่องผลิตออกซิเจนให้ยืมนะครับ ให้คุณยายละออครับ ก็แอดมินก็ได้ตรวจสอบเรื่องราวแล้วนะครับ ก็ พบว่าเคสนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ เราก็เลยจัดเครื่องผลิตออกซิเจนครับตัวเล็กนะฮะเพื่อเหมาะกับอาการของโรคนะครับของคุณยายละออนะครับ วันนี้แอดมินท๊อปก็กำลังเดินทางนะครับนำเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ไปส่งมอบให้คุณยายละออครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมภารกิจนี้กันครับ เหนื่อยเหรอ
หายใจ
หายใจไม่สะดวก
ใจไม่ค่อยสะดวก
เป็นมานานยังครับ
มา เมื่อวันนั้นเป็นแล้วก็น็อกไปแล้วไม่มีทางน็อก
น็อกเลยเหรอ
แล้วก็พอดีก็กินยากินอะไรก็ปวดในประตูปิด
โอ้โห
ก็เลยไอ้นี่มา
แล้วได้ไปโรงพยาบาลไหมหรือปก
ก็ไม่ได้ไปอะค่ะเขาเป็นที่แรกเป็นโควิดพร้อมกันมันหายแล้ว
อ๋อ
เป็นมาจะ3 เดือนแน่
ก่อนที่เป็นโควิดหนักขนาดนี้ไหมหรือว่า
ก็
ก็นอน
น้อยน้อยกว่านี้
อ๋อเหรอ
น้อยน้อยพอกลับมานี่แย่เลย
เขา คุณยายเขาเดินไม่ค่อยไหวอยู่แล้วเดินไม่ได้มานานเนี่ยครับ
เดินไม่ได้เลย มาไปหลาย 3 ปี 2-3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ทีแรกคานได้นะคะแล้วก็ พอมาเป็นกลับจากโควิดมา
ครับ ครับ
ไอ้นี่ไม่ได้เลยพี่ ใช้ไอ้นี่ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ข้าวก็ต้องป้อนน้ำต้องป้อนฟันก็ต้องแปรงให้
อ๋อ แล้วแต่ก่อน
ทุกอย่างเลยอะ
คุณยายทำเป็นแม่บ้านหรือทำงานอะไรครับคุณยาย
ไม่ได้ทำนะทำนาเลย
ผมไป อ๋อทำนาแล้วเลิกทำนามานานเนี่ยครับ
เขาตั้งแล้วเขาเป็นก็ไม่ได้ทำลุงก็ทำ
สักประมาณกี่ปี
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
ตอนส่วนใหญ่จะหายใจไม่ค่อยออกตอนช่วงไหนคือกลางคืนหรือกลางวัน
ช่วงเวลากลางวันเวลาร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีกลางคืนก็มีมั่งค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็มาเป็นแผลด้วยเนี่ยแผลกดทับ
พอดี แผลกดทับเนี่ยเดี๋ยวมีที่นอนลมมา
แต่
มีที่นอนลมเนี่ยปั๊มมันจะทำงานอัตโนมัติมันจะขยับไปเรื่อยๆอย่างน้อย
นี่ต้องเสียบ
ต้องเสียบไฟครับต้องเสียบไฟแต่มันก็จะค่อยๆกินไฟไม่เยอะหรอกมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็
อ๋อ
คุณจะแผลสมมุตินอนเนี่ยมันก็เหมือนกับมีคนนวดแบบเลือดมันจะเลือดลมมันจะไหลเวียนได้ เป็นที่นอนลมของผู้ป่วยก็มี
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนๆสมาชิกผมเขาก็
อ่า
บริจาคไว้ครับ
ค่ะ
สู้ๆนะยาย เอาเครื่องออกซิเจนมาให้ตอนเหนื่อยๆอ่ะดมออกซิเจนแล้วมันจะได้ดีขึ้นมันจะสดชื่นขึ้น
อ๋อ
ใช่ เพราะถังก็ไม่ไหวจะซื้อแล้วมันต้องคอยเปลี่ยนบ่อยปกติเคยใช้ถังไหม
ไม่เคยเลยค่ะยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยใช้ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดใช้ถังเนี่ยต้องเอาถังไป turn กับทุกวันอ่ะ
ค่ะ
มันจะวุ่นวายถ้าไม่มีใครว่างคอย
ใช่
turn ถังอ่ะ
อ๋อแล้วคนก็มานี้แล้วก็หนูก็อยู่บางทีก็ไปเขาหนูก็อยู่สองคน
อืม แล้วถังมัน ถังไม่ได้เบาๆถังเบ้อเร่อเลยหนักด้วยแล้วมันต้องคอย turn ทุกวันแต่เนี่ยคุณยายเขายังไม่ถึงขั้นเป็นหนักมากแล้วพอดีจังหวะเครื่องที่ผมมีมันเป็นเครื่องตัวเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับคนที่อาการอ่อน
ค่ะ
ก็พอดีกัน
ค่ะ
ปกติแล้วถ้าซื้อก็เป็นหมื่นถ้าเครื่องยิ่งถ้าเกิดคนเป็นหนักเครื่องใหญ่ก็ประมาณเกือบ30,000
ใช่ ใช่แต่ก่อนนะ25,000
แต่เครื่อง แต่เครื่องตัวเล็กอันนี้ก็ประมาณเกือบหมื่น พอดียศโทรมาผมมีตัวเนี้ยเพราะตัวใหญ่มันผมยังรวบรวมเงินไม่ถึงแต่ตัวเล็กอะมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรอะ ใช่ เดี๋ยวไปอยู่ด้วย
อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปยกเครื่องมาให้นะยาย
อืม
วันนี้ก็เครื่องผลิตออกซิเจนบริจาคมาจากเคสคุณการุณชัยวงศ์นะครับอุทิศให้นางสาวสุวพัฒน์ชัยวงศ์นะครับผ่านเพจท็อปเรารักแปดริ้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนนะแต่อันนี้เป็นไซส์เล็กเนาะสำหรับ ผู้ป่วยที่มีอาการไม่หนักมากนะครับก็ นำมาช่วย คุณยาย นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะ test เครื่องนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติดีนะครับ ก็เครื่องนี้จะให้ยืมไว้ใช้จนกว่าคุณยายจะไม่ต้องใช้นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องคืนเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำโปรเจกต์นี้ก็บอกแล้วว่าถ้าผู้ป่วยจะยืมใช้เนี่ยก็คือจนกว่าจะไม่ใช้เลย
ค่ะ ค่ะ
มันมีสวิตช์ด้านหลังครับพอเปิดปุ๊บเนี่ย ปั๊มมันก็จะทำงานเราจะเห็นว่ามีฟองอากาศผ่านน้ำ
ค่ะ
อันเนี้ยก็สายอ่ะก็คล้อง แล้วให้รูนะครับให้จ่อที่จมูกได้เลย ครับเดี๋ยวลอง คล้องให้คุณป้านะครับ ใช่เลย มันก็จะมีแบบออกซิเจนส่งเข้าไปในจมูกเนาะ
อันนี้เวลาใช้ก็ต้องเสียบไฟ
ใช่ต้องเสียบไฟไว้ครับ
เสียบไฟแล้วก็เปิด
ถ้าเกิดจังหวะที่เขาเหนื่อยๆเนี่ยดูแล้วเหมือนกับออกซิเจนไม่พออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ เปิดรันเครื่องแล้วให้แก ได้สูดออกซิเจนบริสุทธิ์ไว้
อืม
ก็เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นครับ บางทีนอนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเนาะนะครับ
ลองใช้
ได้ครับ ยายละออ แข็งแรงไวๆนะครับ <laughs> โอ้ยไม่ต้องไหว้ผม <laughs> ไม่ต้องไหว้ผมสู้ๆนะ ช่วงนี้มันยังดีว่ามีฝนตกบ้างไม่งั้นมันร้อนมากเลยเนาะ
ร้อน
ยังดีว่ามีฝนบ้างช่วงนี้ไม่งั้นนะแย่เลยอ่ะ อ๋อมีที่นอนล้มอีก ครับผมคุณยายอันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกฝากเป็นผ้าอ้อมนะครับ
ค่ะ
ไว้ ให้คุณยายแล้วก็อันนี้เป็นที่นอนลมนะครับ เป็นที่นอนลมสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นชื่อผู้บริจาคนะครับนางนิตยามาสาซ้ายนะครับ หลักการคือเขาจะ ค่อยๆพองช่องเว้นช่องครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนไปพองอีกช่องหนึ่งมันก็เหมือนน้ำหนักมันจะได้ถ่าย คุณยายเป็นไงมั่ง ฮะคุณยายว่าไง
ว่าอะไรนะ บอกมีคนดูแล
อ๋อร้อง น้ำตาซึมเลย
อ่ะ
ครับแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับภารกิจนะฮะในการส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนให้ยืมนะครับให้คุณยายละออนะครับก็จะเห็นได้ว่าเคสนี้นะครับคุณยายก็น่าสงสารนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเนี่ยเอาเครื่องมอบนะฮะถ้าทุกท่านได้สังเกตเนี่ยคุณยายก็ซาบซึ้งนะครับแล้วก็ น่าจะดีใจที่มีคนมาช่วยเหลือคุณยายนะครับก็น้ำตาคลอเลยนะครับเคสนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกแฟนเพจท๊อปเรารักแปดริ้วนะครับที่ หลังจากที่ผู้ป่วยที่บ้านเสียชีวิตเนี่ยก็อยากจะมอบเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ มา ให้ไว้เป็นการกุศลนะครับช่วยเหลือ ให้กับครอบครัวอื่นๆนะครับที่มีผู้ป่วยที่จะต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ก็แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะครับที่เราได้ต่อลมหายใจนะครับของเพื่อนพี่น้องชาวแปดริ้วนะครับตอนนี้เราก็ช่วยไปหลายต่อหลายเคสแล้วนะครับก็เรายังคงได้รับเคสที่รอคอยความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ยอดที่เราได้รับบริจาคมานะครับตอนนี้ก็ได้มาประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 บาทแล้วนะครับยังขาดอีกประมาณอีก 20,000 กว่าบาทนะครับเราถึงจะสามารถรวมได้อีก1เครื่องนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเครื่องในสต็อกที่เรามีนะครับหมดแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ มีความต้องการอยากจะบริจาคนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้นะครับถ้าเกิดจะโอนก็สามารถโอนเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องลากันไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เครื่องอีกเครื่องนึงแล้วนะครับเราจะไปช่วยเคสไหนนะครับ ก็ติดตามชมรายการของเราได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนะครับมีความต้องการอยากจะรับเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เครื่องหมดสต็อกแล้วครับ วันนี้แอดมินท๊อปต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ